สวัสดีครับ ผมช่างเล็กไพศาลนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสายวิทยุของนาวาร่าปี ศูนย์แปด นะครับ ครับ ดูเลยนะครับ เริ่มจากไฟตรงก่อนนะครับ ไฟตรงจะเป็นสีแดงนะครับ สีแดงนะครับ อันนี้คือไฟตรง แล้วก็สายไฟ เอ ซี จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินเส้นนี้นะครับ ดูดีๆนะครับ เพราะมันมีสีน้ำเงินอยู่หลายเส้น และถัดมาจะเป็นไฟหรี่นะครับ ไฟหรี่จะเป็นสีเขียวอ่อนเส้นนี้นะครับ ไฟหรี่นะครับ ถ้าเป็นสายกาวของนิสสันเราต้องลงที่ตัวรถนะครับ เพราะนิสสันจะไม่มีสายกาวมา นี้เราลงที่ตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาต่อที่สายลำโพงเลยนะครับ ลำโพงฝั่งขวามือฝั่งคนขับนะครับ จะเป็นสีม่วงและก็สีฟ้านะครับ สีม่วงเส้นนี้นะครับ แล้วก็สีม่วงบวกนะครับ สีฟ้าลบนะครับ และจะเป็นฝั่งซ้ายมือนะครับ ของประตูคู่หน้านะครับ จะเป็นสี สีชมพูและสีขาวนะครับ สีขาวบวกครับ สีชมพูลบนะครับ ฝั่งลำโพงคู่หลังนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ จะเป็นสีเทากับสีส้มนะครับ สีเทาบวกนะครับ สีส้มลบ แล้วก็ฝั่งซ้ายประตูหลังนะครับ จะเป็นสีเขียวและสีดำนะครับ เขียวบวกดำลบนะครับ อันนี้ขอแนะนำจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยต่อ